สวัสดีครับ วันนี้วันนี้ไม่น่าจะออกนะ ไม่น่าจะออกจากบ้าน นอนทำคลิปหน่อย นะครับ ขอบคุณมากที่อุดหนุนสินค้า แคลซี่คอลลาเจนแคลซี่พลัส ลูทีน่าแล้วก็กาแฟคอฟฟี่เมิร์สมาครับ ก็ ผมเองก็ทานอยู่นะครับ อย่างลูทีน่าอย่างเงี้ยผมก็ทานอยู่นะครับ แล้วก็ทานช่วงนี้ อัดโปรตีนครับ อัดโปรตีนแล้วก็อัด อีกตัวนึงคือเป็นผักนะครับ ก็พยายามจะอัดสองตัวนี้โปรตีนกับผัก แล้วก็อาหารธรรมดาธรรมดาแล้วก็ยา ที่หมอให้มาจากจุฬา นะครับ ก็ เริ่มเดินออกจากบ้าน แต่วันนี้ไม่รู้ ได้ข่าวว่า พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดห้า มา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 แรง เดี๋ยวเช็คก่อน ถ้าไม่แรงก็จะออกไปนั่งหน้าบ้านไปเดิน ฝากไปด้วยครับ สวัสดีครับ
เอาแรงดิ
สวัสดีครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ สองสามวันแล้วครับ มาลองเดินดูว่าเดินได้ไหม กล้ามเนื้อยังทำงานอยู่ไหมหัวใจยังทำงานอยู่ไหม มาท้ากันครับ ท้ากันว่าผมสามารถ เดินจากตรงนี้ไปที่แดดตรงนั้นได้ไหม ให้เดินกลับมาได้ไหม เป็นลมไหม เพราะว่า <coughs> ผมไม่เคยไม่เคยเลยว่าไม่เคยคิดกับตัวเองเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำเป็นลม แต่คราวนี้เนี่ยมาท้ากันครับ ดูที่ว่านั่งตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยไปที่แดดตรงนั้นอ่ะแล้วกลับตรงเนี้ย ดูที่ว่ากลับมาได้ไหมเป็นลมไหมอย่าเพิ่งไปนะป้าช่อ รอช่วยหน่อยว่าจะเป็นลมหรือเปล่า ป้าช่อไปรอ
ตัวช่วย
ป้าช่อไปรอป้าช่อไปรอ
เดินขึ้นเดินขึ้นหนีนี่ใช่ไหม
ป้าช่อไปรอป้าช่อไปรอ
โอเคโอเค
ไปรอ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 ว่าเป็นลมหรือเปล่า
มามามา
มามาดูดิ อยากรู้ว่าตัวเองเป็นลมหรือเปล่า
มาเดินได้ไม่เป็น
หนึ่งสองสามปุ๊บ
ค่อยๆเดินหายใจลึกๆ
ผมเป็นแน่แล้ว <laughs> อย่าประมาท
หายใจลึกๆจนเต็มปอดแล้วก็ค่อยผ่อนออกมา
ร้อนนะ เดินแดดนะ โดนแดดแล้วเว้ย โดนแดดแล้วเว้ย ขากลับผมจะกลับบ้านไหมล่ะ อ้าวกลับก่อน กลับก่อน กลับไปไหม
จับชายปะทุ่งปะปะชอบจับเออโอเค
กลับมาไหม กลับถึงอะไรว่าผ่าน
เดินบ่อย
เออ เอาละ
ๆอีกสักแป๊บนึงค่อยเดินไปใหม่ก็ได้ หายเหนื่อย
ได้แล้วได้แล้ววันนี้พอแล้ว
อืม อืม
ได้ใช้ทางปักมา
หายใจลึกๆให้มันเต็มปอดแล้วก็ค่อยผ่อนออกมา
เออค่อย
แห้งดีมากเลยเนี่ย ข้างหลังแห้งเงียบพี่เลยนะ ขาเนี่ยสวยมากขา
อืม